วันนี้ฤกษ์ดีของพี่ปอยและน้องเมย์ที่น่ารักของเรานะครับ ลูกค้าก็ออกรถตามฤกษ์ดีเป็นที่เรียบร้อยพี่เอ็มก็มาส่งกันถึงชัยบุรีทีเดียวนะครับ วันนี้พี่เอ็มก็ออกเดินทางจากอำเภอเมืองสุราษฎร์ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอชัยบุรีโรงเรียนสมัยสุวรรณแต่ก่อนอื่นกินข้าวกัน
นี้ครับเราไปส่งรถที่ชัยบุรีกันดีกว่าแต่แวะกินข้าวก่อนหิวจังง่วงด้วย
หลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้เส้นทางเซาเทิร์นมุ่งหน้าไปจังหวัดกระบี่ครับไม่ไกลครับวันนี้80กว่าโลเท่านั้นเองไม่ถือว่าไกลเลยชิวๆสำหรับพี่เอ็มเหมือนเปิดประตูออกมาชมสวนหน้าบ้านอารมณ์ประมาณนั้น เสร็จแล้วเราก็มาแยกซ้ายเข้าพระแสงนะครับเพื่อจะเลี้ยวขวาไปชัยบุรีอีกทีหนึ่งในที่สุดเราก็
จุดหมายของเราในวันนี้นั่นคือโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณนะครับอำเภอชัยบุรีซึ่งตอนนี้กำลังจะถึงแล้วด้วย
ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเด็กเข้าเรียนเรียบร้อยเราก็วนเข้าไปทำพิธีส่งมอบรถนะครับ
เป็นโรงเรียนที่น่าเรียนมากเลยอ่ะอยากจะกลับมาเรียนหนังสืออีกทีนึงเลยนะครับร่มรื่นมากสนามหญ้าคิดถึงวัยเด็กเลย ไปเรียนกันดีกว่า
เราก็เตรียมดอกไม้มาไหว้หัวรถแล้วให้ลูกค้าไหว้แม่ย่านางในรถด้วยนะครับแล้วก็อธิบายการใช้งาน
เดี๋ยวเรามาทำเอกสารกันตรงนี้นะครับ โอ้ลูกค้าย้ายของก่อนนะครับ ย้ายของเข้ารถคันใหม่
วันนี้ลูกค้ามีรถเก่าแลกเทิร์นด้วยนะครับก็จัดการอย่างเรียบร้อยดีตามฤกษ์เป๊ะๆเลย
ตอนนี้9:08 น.นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะออกฤกษ์9:09 น.เลขดีเลย เดี๋ยวเราแป๊บเดียวนะครับให้ลูกค้ากดสตาร์ทปิดแต่เอาฤกษ์เอาชัย53 54 55 56 57 58 59 9 นาทีแล้วครับ กดชึ่ง สตาร์ทเสร็จบีบแตรแล้วหน่อยครับ บีบแตรนิดนึงพี่เอาฤกษ์เอาชัย แป๊ดแป๊ด ไอ้ยะไอ้
หลังจากอธิบายการใช้งานรถคันใหม่ทำเอกสารเรียบร้อยเซ็นสัญญารถคันเก่าเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่ลูกค้าจะต้องไปทำงานแล้วครับก็เก็บภาพสวยๆมาฝากคันนี้ ZS สวยมากๆเคลือบแก้วแล้วด้วยแวววิ้งวังวังแวงเลยถ้าใครสนใจรถมือสองคุณภาพดีไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศทักมาได้เลยนะครับพี่เอ็มจะไปส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยไม่มีค่าใช้จ่ายในการไปส่งรถนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ปอยและน้องเมย์ด้วยนะครับ ก็ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งที่ดีและเป็นมงคลมาให้กับน้องๆนะครับ